ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมมา รีวิวตัวอิโตชิไซนะ ก็ไอรหัสรานานนี่มันมีเซิร์ฟวีผมก็เลยยืมเซิร์ฟวีรหัสรานานจริงๆมันเป็นรหัสของเพื่อนผม นะผมโอเคไหม ก็ วันนี้มันจะมารีวิวตัวไซเอะนั่นแหละก็พูดไปแล้ว แล้วจะพูดซ้ำเพื่อ ก็นั่นแหละครับ ก็ตัวไซเอะเนี่ยมันจะแบบมีหลากหลายอะเป็นตัวหลากหลายคือมันก็ส่งดีแล้วก็ lock นะ lock ก็คือแบบใช้ skill ผ่านคู่ต่อสู้แบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะ โอเคแล้วก็ไซเอะมันจะมีแบบ skill ตอนไม่มีบอลตอนมีบอลอะไรไม่รู้ด้วย นะ มันก็จะเปลี่ยนไปเอง นะครับ ซึ่งมาดู skill แรกกันเลยเดี๋ยววิ่งกลับไปกัน skill แรกก็คือ perfect pass คือมันต้อง มันเป็นเพื่อนร่วมทีมอะนะ ก็เดี๋ยวผม ค่อย บอกเลยกันนะมาดู skill ตอนไม่มีบอลก่อนแล้วกัน ก็คือ skill ไม่มีบอล skill แรกคือ arm sweep ก็คือทำแบบนี้ นี่คือผลักให้ล้มนะเดี๋ยวลองตอนมีบอล นะครับ ก็คือ ตอนมีบอลก็ จะแบบล้มไปนะบอลจะหายไป ชั่วขณะแบบนี้ แล้วก็สามารถแบบ นี้แล้วก็เสียบอ่ะมันเสียบยาก แบบนี้ก็เสียบมันคือ skill ผลักครับ สมมติแบบ บอลอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วเรากำลังแย่งอะวิ่งขึ้นไป ผลักไอ้นี่ทิ้งไปแล้วก็เอานี่มาแทนนะแบบนี้ ประมาณนี้นะ ครับ ก็ประโยชน์อยู่แหละ ต่อไป มี ทาวิชั่นอ่านไม่ออกนะครับโอเคก็คือกดเข้าไปมันจะบอกนะว่าแต่ละคนใช้ตัวอะไรอย่างเช่น รหัสอีกรหัสผมใช้จิงอิริก็ใช้จริงนะครับนี่ skill ของจิงอิริ แล้วมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วย นี่ เทียบความเร็วปกตินะครับ จาก ตรงนี้ไปถึง ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เพื่อนอะไอ้ตัวอีรหัสผมเนี่ยมันจะเร็วกว่าเดิมนี่แบบนี้ นี่ฟึบจะเร็วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมจะเอาอีกรหัสให้ดู ยืนแบบนี้ใช่ไหม เห็นตรงนั้นไหม มันจะแบบ เนี่ยกว่าจะมาถึงมันนานกว่านะ ก็นั่นแหละ นะ ซึ่งต่อไปสกิล beautiful shot นะ คือสกิลเนี่ยมันต้องมีบอลแล้วก็มีคนอยู่ข้างหน้าด้วย โอเค เดี๋ยวผมให้ดู ผมให้ละรหัสไปก่อน โอเคนี่ ถ้าแบบนี้มันจะไม่มีคน มันก็จะเล่น มันก็จะยิงไม่ได้ แต่ถ้ามีคนอยู่ข้างหน้าอยู่ใกล้ๆอะไรแบบนี้มันก็จะยิงได้ อะไรประมาณนี้ ครับ เนี่ย นี่มันต้องมีคนอยู่ข้างๆอะไรแบบนี้ ประมาณไหน ประมาณเนี้ยห่างๆประมาณเนี้ยนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ชัวร์จริงสิงตัวเลยครับ โอเค ต่อไปสกิลตอนมีบอล สกิลแรกก็ <coughs> บอกนะครับว่า perfect pass เดี๋ยวผมหา footage เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูครับ ต่อไปสกิล2ตอนมีบอล magic turn ก็คือเป็นการล็อกอะไรแบบนี้ นี่แบบนี้นะ แล้วพอใช้ magic turn จะมี your flick มาแทนนะ เนี่ยมันจะวนซ้ำแบบนี้ แล้วก็นี่นะครับ ซึ่งต่อมันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดู ulti กันโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวละครเอาอีกรหัสเอา ulti ให้กันเอ้ยฮะคลิกไปที่นี่กดแล้วกดแล้วโอเคดีมาก นี่เดี๋ยว ulti จะมาหาที่เรา ulti ก็คือต้องมีบอลนะ ถ้าไม่มีบอลกดไม่ได้ ก็ ulti ก็จะเป็นแบบนี้
ゲームレベルを上げる。ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
นะครับ ซึ่ง ulti ก็ประมาณนี้แหละ มา ก็สกิลที่เพิ่มมาก็ไม่มีอะไรนะเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ โอเค มาดูท่า ulti กัน 3 2 1
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を
เตะบอลหล่นจากแล้วก็
超えられない。
อ้อมหลังมาเตะไปอันนี้มันต้องเล็งหน่อยนะ ถ้าไม่เล็งก็จะยิงยากนิดนึง นี่เอาใหม่โซยา
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
ก็ไปดูใน Netflix ได้นะถ้าอยากดูเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาแปลให้แหละมั้งถ้าไม่ลืมก่อนนะ
お前は俺を超えられない。
ช่วยคอมเมนต์เตือนหน่อยนะไปเลยเข้าไปคือบอทมันรับไม่ได้นะ แต่ผมรับได้ ผมคือเดวิดเดเคอาร์ไม่ใช่แล้ว ก็แหละเดี๋ยวผมจะสอนสกง skill อะไรแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะสอน skill ซาเอะ ก็เดี๋ยวไปเล่นในเซิร์ฟจริงกันเลย นะของไอ skill perfect pass อะไรนั่นแหละ โอเค จริงๆผมก็จะเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะเพราะเพื่อนผม ตึงเกินไป ตึงซาเอะนะ ผมตึงไอคุเอ้ยผมตึงเป็นโก ผมโก ก็เห็นไอ้ที่ผมไอ้คลิปแต่ละช็อตที่ผมเป็นโกใช่ไหมครับผมเป็นโกตึงอยู่ แต่ อย่าเอาผมไป เทียบกับไอ้ pro server เลย ผมเซฟไม่ได้อะผมบอกไว้ก่อน เซฟได้แหละแต่มันยากไอ้ pro server นะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนใช้ skill เลย skill ผม cooldown อยู่ oh no ผมถึงเวลาไป ต้องวิ่งไปฮิวแฟคชั่น คิดว่าหนึ่งนะ ผมขอแบบรอ skill cooldown หนึ่งขอเล่นกับบอลหน่อย อยากเล่นเฉยๆ เล่นกับบอลรอ skill นะ นี่ถ่วงเวลาเลย อย่าเข้ามาดิ เข้ามาทำไม นี่นะ ผมนี่ ก็จะแบบนี้ส่งโคตรแม่นด้วย แต่ว่ามันมี bug แล้วมันจะวนกลับมา อุ้ย ulti
ゲームレベルを上げる。ついてこれるバカだけに
ครับ
次の景色を見せてやる。
ก็ประมาณเมื่อกี้นะ footage ในการเป็น จีเอาใหม่ นี่ส่งใหม่ นี่ เอาอีกแล้ว โอเคมาผมจะทำประตูปิดคลิปอ่ะโอ้ย พี่ผมได้ตีผมขอปืน ผมขอปืนคืออะไร เท่ๆหน่อยเท่ๆปิดคลิปปิดคลิป
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。
บ๊ายบายครับ